นับถอยหลังสู่ความลับของสงครามโลกครั้งที่สองที่โลกยังไม่เคยรู้ จากเรื่องจริงอันเหลือเชื่อ สู่ผลงานภาพยนตร์ทริลเลอร์สงครามพีเรียดเรื่องยิ่งใหญ่ เปิดโปงภารกิจเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายที่มีโลกเป็นเดิมพัน ครั้งแรกที่คุณจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง Six Minutes to Midnight รหัสลับพลิกสมรภูมินรก เมื่อโลกกำลังจะตกอยู่ในอันตราย เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเกิดสงครามกำลังจะถูกเปิดโปง โทมัส มิลเลอร์ สายลับจากประเทศอังกฤษได้รับภารกิจให้ทำภารกิจสุดท้าทาย โดยเขาต้องแฝงตัวไปเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้กับบรรดาลูกสาวของชนชั้นสูงฝ่ายนาซี ในโรงเรียนทางตอนใต้ของอังกฤษ เพื่อสืบหาสาเหตุการหายตัวของอาจารย์คนก่อน โดยมีมิสร็อกฮอลอาจารย์ใหญ่ประจำโรงเรียนแห่งนี้คอยควบคุมดูแล แต่ยิ่งเวลาผ่านเลยไป ความผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้น สถานศึกษาแห่งนี้เก็บงำซ่อนความลับบางอย่างไว้ โทมัสต้องทำทุกวิถีทางเพื่อสืบหาความจริงว่า โรงเรียนแห่งนี้ปิดบังอะไรกันแน่ และอะไรคือต้นเหตุชนวนของสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาต้องรักษาชีวิตตัวเอง เพื่อให้รอดกลับไปก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ไข
Can you assure me you haven't been compromised?
SixMinutesToMidnight ถือเป็นผลงานภาพยนตร์พีเรียดสุดปราณีตที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ผ่านการแสดงอันทรงพลังของนักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่าง จูดี้ เดนช์จาก Shakespeare in Love Belfast และ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Skyfall ร่วมด้วย เอ็ดดี้ อิซซาร์ดนักแสดงผู้เข้าชิงรางวัลจาก Dressed to Kill จิม บรอดเบนจากมูแลงลูช แพดดิงตัน และคาร่าจูรีจาก Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า
This country is at war with Germany.
เมื่อหนึ่งภารกิจต้องค้นหาความจริง และหนึ่งชีวิตต้องซ่อนตัวตนเพื่อหนทางรอด ความจริงของสถานศึกษาที่อันตรายกว่ากลางสมรภูมิรบ
My girls are not the enemy.
SixMinutesToMidnight รหัสลับพลิกสมรภูมินรก สิบสอง พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์